ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโลกหลังความตายของชาวนอร์สคือเหล่านักรบจะไปพบกันในวันฮาลา ส่วนพิธีศพที่เห็นกันตามหนังคือการนำร่างผู้ตายใส่เรือแล้วจุดไฟเผาก่อนจะปล่อยให้ลอยลำไปตามกระแสน้ำแต่ชาวนอร์สหรือไวกิ้งนั้นเป็นอย่างที่เราเข้าใจหรือไม่เราคงต้องมาทำความเข้าใจแนวคิดและความเชื่อในการปลงศพของสแกนดิเนเวียโบราณกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องความตายของชาวนอร์สมาจากตำนานหรือ Saga เดิม เป็นมุขปาฐะที่ถูกเล่าต่อกันมาก่อน จะถูกรวบรวมเขียนขึ้นในช่วงคริสตวรรษที่ 13 ส่วนหลักฐานทางตรงเกี่ยวกับรูปแบบพิธีกรรมมาจากร่องรอยของการฝังศพ และสุสานจัดเป็นพยานวัตถุที่ทั้งช่วยพิสูจน์ตำนานไปจนถึงมีส่วนขัดแย้งกับเอกสารทางประวัติศาสตร์ ซึ่งคงเป็นผลพวงข่าวองค์การบันทึกความเชื่อในยุคเก่า โดยผ่านสายตาของความเชื่อใหม่ อย่างศาสนาคริสต์ศาสนาที่ภายหลังกลุ่มคนในสแกนดิเนเวียเองก็นับถือด้วยเช่นกันโลก หลังความตายของชาวนอร์สมี อยู่หลายแบบที่ไม่ใช่เพียงวันฮัลลา ไวฮเลเท่านั้น รวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณยังไม่ได้มีลักษณะดวงเดียว หรือมีส่วนเดียวแต่ประกอบด้วยหลายส่วนรวมกันเป็นจิต เดียวกันส่วนประกอบของวิญญาณมนุษย์มีได้แก่ ฮาม แฮมกายภาพของผู้ตาย ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงไปได้หลังการตาย เช่นการเปลี่ยนสีไปจนถึงการถูกจัดแจงใหม่ ให้ไม่เหมือนเดิม ฮูด บุคลิกภาพหรือลักษณะของคนที่จะยังดำเนินต่อไปในโลก หลังความตายสามารถมีพัฒนาการเหมือนยังใช้ชีวิตอยู่แม้กายหยาบจะตายไปแล้ว ฟิลเจีย ฟิลเจอร์ สัญลักษณ์ โทเทม หรือจิตวิญญาณ Familiar Spirit ที่มีลักษณะเฉพาะตนและสะท้อนบุคลิกภาพของเจ้าของเช่นคนที่มีนิสัยขี้อายอาจจะมีฟิลเจียเป็นกวางส่วนนักรบเป็นหมาป่า เป็นต้น ฮามิงเกีย แฮมิงเจอ วิญญาณผู้พิทักษ์เป็นสิ่งที่คนนั้นๆ ได้มาจากการใช้ชีวิต หรือรับผ่านครอบครัวฮามิงเกีย อาจจะสืบทอดกันมาในแง่ของความดีก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวนำอาการเจ็บป่วยมาก็ได้ จากสี่องค์ประกอบข้างต้นจิตส่วนต่างๆ เหล่านี้ อาจจะมีที่หมายในโลก หลังความตายเหมือนกันหรือแบ่งแยกแตกต่างกันก็ได้ เส้นทางในโลกของคนตายไม่ได้มีแค่แห่งเดียว แต่มีหลายทางรวม ถึงการเกิดใหม่ ชาวไวกิ้งมองว่าฮูดบุคลิกภาพของคนสามารถส่งต่อให้กับเด็กเกิดใหม่ ซึ่งเป็นเครือญาติกันได้ ส่วนฮามิงเกียก็ยังคงสืบทอดกันในสายตระกูลต่อไปในขณะที่ฟิลเจียนั้น อาจจะแค่หายไปในยามคนที่เป็นเจ้าของเสียชีวิต Norse Afterlife โลกหลังความตายของไวกิ้ง โลกของคนตายนั้นแบ่งออกเป็นหลายส่วนแตกต่างกันไปตามสถานที่ตั้ง และเทพที่ดูแลบางครั้งวิญญาณ ก็เพียงยังอาศัยอยู่ในสุสานบ้าน หรือสถานที่เสียชีวิตของพวกเขาเราสามารถแบ่งประเภทของโลก หลังความตายแบบนอร์สได้ดังนี้ วันฮัลลา แวเฮเลคือโถงแห่งวีรชนที่อยู่ของเทพโอดิน หากมีนักรบเสียชีวิตลงวิญญาณก็จะมายังวันฮัลลาพวกเขาจะได้ร่วมดื่มร่วมกินกับเพื่อนฝูงทำการซ้อมรบเพื่อเตรียมตัวไปร่วมศึกแร็กนารอกเคียงข้างโอดิน โฟกวัง โฟแวน ทุ่งแห่งผู้คนเป็นโลกที่เทพีฟริก หรือเฟรย่า เฟรอะดูแลไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับโฟกวังหลงเหลือมาถึงปัจจุบันมากนัก แต่ในเมื่อเป็นโลกของเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้มีเมตตาดินแดนแห่งนี้ก็อาจจะมีลักษณะอย่างเดียวกัน เฮล เฮล เป็นโลกสีเทาที่อยู่ใต้ดินดูแลโดยเทพีเฮล เฮล ชื่อของเฮลอาจชวนให้คิดถึงนรกแบบศาสนาคริสต์แต่เฮลก็ไม่ใช่นรกเป็นเพียงโลกที่คนตายส่วนมากจะไปสิงสู่บางครั้งเรียกว่านิฟเฮม นิวเฮม ดินแดนแห่งสายหมอก ดินแดนแห่งรอน The Realm of Ran เนื่องจากแรนอ่านตามสำเนียงชาวนอสว่ารอน เป็นนางยักษ์ย้ายที่เป็นชายาของเอเกียแอกิยักษ์ย้ายและเจ้าแห่งท้องทะเลที่พำนักองค์นาง จึงเป็นก้นทะเลลึกบางครั้งเรียกว่า ถ้ำปะการังของรอนตามตำนานแล้ว รอนมักจะใช้แขงนางหว่านเอากะลาสีเรือจมลงในน้ำพร้อมสมบัติวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต ในทะเลเหล่านั้น จึงถูกนำมาพำนักอยู่ที่นี่ สุสานสถานที่ที่คนเป็นมักจะจัดสรรและดูแลให้ผู้ตายการปลงศพของชาวไวกิ้งจึงมักจะฝังสิ่งของของคนตายลงไปด้วยเสมอทั้งยังต้องมีการมอบเครื่องเซ่นเพื่อให้ดวงวิญญาณไม่หิวโหยจนต้องออกมาสร้างความวุ่นวายให้กับคน ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับการพิพากษาของเทพเจ้าในเรื่องของคนตายดูเหมือนว่าไม่มีข้อกำหนดแน่ชัดว่าคนตายแล้วจะไปที่ใดอย่างชัดเจนออกคล้ายว่าวิญญาณนั้นเดินทางไปในที่ที่ตนเองอยากไปแม้แต่กรณีของบานเดอร์ บอดุกบุตรของเทพโอดินและเทพีฟริกเมื่อตายแล้ว ก็ได้ไปอยู่ณเฮลไม่ใช่วันฮัลลา นอสโกสเรื่องผีของไวกิ้ง สำหรับผี Ghost ของชาวนอสเองมีความเชื่อเรื่องผีและการเกิดใหม่ อย่างเข้มข้นพวกเขาเชื่อว่าด้วยเหตุผลบางประการอาจทำให้เกิดมีผีหรือวิญญาณคนตายกลับมาหลอกหลอนคนเป็นได้เช่นเดียวกับวัฒนธรรมอื่นๆสิ่งที่เรียกว่าผีของไวกิ้งแบ่งออกเป็นสองประเภทตามลักษณะของการหลอกหลอนตามนี้ ฮุกบุย ฮอกบี เป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในสุสานของตนปกป้องดูแลสมบัติเครื่องอุทิศอย่างเข้มงวด หากมีผู้บุกรุกสุสานฮุกบุยก็พร้อมจะเล่นงานคนดังกล่าวจนถึงตายใครก็ตามที่ถูกผีชนิดนี้พยาบาทแสดงว่า อาจเคยล่วงละเมิดสุสานของผู้ตายจึงเกิดการอาฆาตตามมา ดรากอ หรือเรียกอีกอย่างว่าอัปเตอร์กังกาแอปเตอร์แกงผู้ที่กลับมาจากความตายอีกครั้งหมายถึงผีที่ลุกออกมาจากสุสานเพื่อคุกคามคนเป็นดรากอจะลุกออกมาจากสุสานในยามกลางคืนเพื่อก่อกวนชีวิตคนและชุมชนคนเป็นลักษณะจะเป็นผีดิบที่ตัวใหญ่แข็งแรงและมักจะหิวโหยตลอดเวลาหนำซ้ำดรากอยังสามารถแปลงร่างควบคุมสภาวะอากาศไปจนถึงทำลายอนาคตได้สาเหตุของการกลับมาของพวกดรากอเพื่อรบกวนคนเป็นอาจเกิดขึ้นเพราะพลังชั่วร้ายความโกรธแค้นต่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็เพราะการฝังศพที่ผิดประเพณี ความเชื่อในการป้องกันผีของชาวไวกิ้ง เมื่อมีความเชื่อเรื่องผีปีศาจก็ย่อมต้องมีทางแก้หรือป้องกันตนเองจากสิ่งเหล่านี้ชาวนอร์สจึงมีธรรมเนียมเกี่ยวกับศพเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาก่อกวนตามนี้ มัดปิดส่วนหัวและศีรษะในว่าทำเพื่อปิดตาศพไม่ให้จำเส้นทางจากสุสานกลับบ้านได้ ความเชื่อของชาวไวกิ้งคือผีจะต้องเข้าออกผ่านประตูเดิมที่ตัวเองถูกนำออกไปหลังการตาย จึงมีการใช้ประตูผี The Corpse Door คือประตูที่ทำเป็นช่องชั่วคราวเพื่อนำศพออกไปอาจเป็นผนังก่อด้วยอิฐที่สามารถทุบออกและเมื่อนำศพออกไปได้แล้วก็ก่ออิฐปิดทับให้หมด นำศพออกจากประตูโดยใช้ส่วนขาออกไปก่อนเสมอ เย็บนิ้วหัวแม่เท้าของทั้งสองข้างติดกันหรือไม่ก็เย็บเท้าทั้งสองข้างให้ติดกันไปเลยทำเพื่อไม่ให้เหล่าคนตายกลับมาได้โดยง่าย ถ้าไม่เย็บส่วนเท้าให้ติดกันให้นำเชือกผูกรองเท้าของทั้งสองข้างมาร้อยให้ติดกันเอาไว้หากยุ่งยากไปก็แค่มัดเท้าของศพก็พอไหว หากกระดูกส่วนขาอาจเป็นข้อเท้าหัวเข่ากระดูกหน้าแข้งเอาไว้แน่ใจว่าผีกลับร่างมาแล้วจะเดินออกจากหลุมลำบากสุดๆช่วงเวลางานศพเวลาไปเยือนบ้านใครยามวิกาลหรือกลับบ้านมาให้เคาะ3 ครั้งเป็นสัญญาณที่รู้กันหากเคาะทีเดียวนั่นคือการกระทำของผี ใช้เครื่องรางหรือรูปเคารพป้องกันผี รูปแบบพิธีกรรมฝังศพของชาวนอร์ส มักจะเห็นการฝังศพชาวนอร์สโดยที่นำร่างผู้ตายใส่ ลงในเรือไม้พร้อมเครื่องอุทิศจุดไฟเผาและปล่อยให้เรือนั้นค่อยๆออกจากฝั่งไปเป็นอันจบพิธีนี้เป็นความเชื่อแบบเก่าที่ถูกภาพยนตร์และสื่อทำให้เราคุ้นเคยแต่แท้จริงแล้วพิธีฝังศพแบบชาวไวกิ้งไม่ได้เป็นเช่นนั้นซะทีเดียวจากข้อมูลด้านโบราณคดีสามารถแบ่งประเภทของการฝังศพในวัฒนธรรมไวกิ้งไว้ได้ดังนี้ การเผาศพ cremation เป็นวิธีการที่ง่ายในเรื่องการจัดการศพผู้ตายมักจะถูกประกอบพิธีณตรงจุดที่เลือกใช้เป็นที่ฝังศพสร้างเป็นกองฟืนส่วนมากแล้วเมื่อศพถูกเผาจะเก็บกระดูกที่ยัดงอเผาไหม้ไม่หมดนำมาจัดเรียงบนกองฟืนที่เหลืออยู่แล้วจึงกลบเถ้ากระดูกเหล่าด้วยเนินดินบางอพื้นที่อาจมีการเก็บเถ้ากระดูกใส่ลงในภาชนะดินเผาแล้วจึงฝังดินก็มีดังเช่นในกรณีที่ปอลเนเลนส์ที่อยู่ระหว่างพื้นที่ของประเทศสวีเดน สวีเดนและฟินแลนด์ ส่วนมากการเผาศพแบบนี้ใช้กับบุคคลทั่วไปเด็กและทาสซึ่งเป็นกรณีที่ไม่ได้รับความสนใจในฐานะของประชากรมากเท่ากับนักรบที่มีชื่อเสียงหรือบุคคลสำคัญแต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับบางพื้นที่ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว การฝังศพในเรือ Ship Burial เป็นวิธีการของคนที่มีชนชั้นทางสังคมค่อนข้างสูงจะมีการต่อเรือขนาดตามฐานะและนำไปฝังลงในดินจัดแจงร่างของผู้ตายและเครื่องอุทิศที่อาจมีทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่พวกเขาจะนำติดตัวไปด้วยรวมถึงข้าทาสบริวารบางส่วนที่ต้องบูชายัญเพื่อไปรับใช้ต่อในโลกหลังความตาย บางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้ทำการสร้างเสือไม้ขึ้นมาแต่เป็นการนำหินมาปักล้อมหลุมฝังศพเป็นรูปทรงเรือก็มีเรียกว่าการฝังศพแบบเรือหิน The Stone Ship ศพที่ถูกนำมาฝังอาจผ่านการฌาปนกิจมาก่อนแล้วจึงนำมาฝังประเพณีนี้แบบนี้พบในระยะแรกของสังคมสแกนดิเนเวียตอนเหนือของเยอรมันและกลุ่มประเทศบอลติก การฝังศพในหลุมสุสาน Inhumation พบได้ค่อนข้างน้อยแต่ก็ยังมีพบบ้างร่างของผู้ตายจะถูกวางลงในหลุมสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อาจรองด้วยผ้าหรือเสื่อบางแห่งพบการใช้ไม้ทำเป็นลักษณะกล่องรอบล้อมหลุมมีการวางเครื่องอุทิศเมื่อโอนกับการเผาแล้วฝังกับการฝังศพในเรือการฝังศพแบบนี้ยังเป็นที่เถียงกันอยู่ว่าเกิดจากการรับอิทธิพลศาสนาคริสต์ที่แพร่เข้าไปในสแกนดิเนเวียหรือไม่ด้วยเพราะความคล้ายคลึงการคติการฝังศพแบบชาวคริสต์